สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คลิปนี้นะคะครูปูก็มา ระบายผมให้ชมกันต่อนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะครูปูก็ คลิปตัดไปนะคะ ก็จะมา ระบายสีให้ ไม่ใช่ระบายสีค่ะ วาดผมนะคะ ลงผมให้ชมกันอีกนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมแสงเงานะคะ ให้ชัดเจน มากยิ่งขึ้นนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมา ระบาย เส้นผมกันเลยนะคะครูก็จะใช้ดินสอนะคะ สอง บี นะคะ ลง น้ำหนักนะคะของผมนะคะ นะคะ เพื่อให้ทุกคนจะได้ ฝึกวาดผมกันนะคะ ก็จะลง เข้มไปเลยนะคะ ช่วงที่ เป็น ปอยผมนะคะ ปอยผมช่วงไหนนะคะ เราก็ ระบายไปเลยนะคะ ภาพจะได้ออกมาเสร็จสมบูรณ์นะคะ ส่วนใหญ่ครูปูก็ไม่ค่อยได้วาดผมให้ชมกัน เสร็จเรียบร้อยนะคะ วันนี้เดี๋ยวทำ สองคลิป ก็จะมา ระบายผมให้ดูกันนะคะ ผมนะคะเราก็ ลงไปเลยนะคะ ช่วงไหนนะคะ เป็นเส้น ปอยผมเราก็ ใช้ดินสอนะคะ ตวัดนะคะ ตวัดเส้นนะคะ ส่วนช่วงใต้ใต้คางนะคะ จะมี เงาเข้มนะคะ เงาเข้มนะคะ เพื่อผลักน้ำหนัก ขึ้นมานะคะ นี่นะคะ ครูก็ ลงตามที่เห็นเลยนะคะ เดี๋ยวตรงนี้จะเป็น ช่วงคอ ออกมาจากช่วงนี้นะคะ ช่วงคอออกมาจากช่วงนี้นะคะ แล้วก็มีผมนะคะ ปอยผมมาลงมานิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ เราจะสังเกตนะคะ สังเกตรายละเอียดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นคอนะคะ เส้นคอตั้งขึ้นมา แล้วก็ ลง เส้นผมเลยนะคะ ลงเงา ก็จะมีโผล่ขึ้นมา ตรงนี้นะคะ เน้น ช่วงนี้ก็ลง แสงเงาใบหน้าขึ้นมา ช่วงปากนะคะ ระบายให้เข้มเลย เก็บรายละเอียดแสงเงานะคะ และผมเราจะมาระบายกันเพิ่มเติมนะคะ ช่วงเงาจมูกนะคะ เราก็สังเกตนะคะ สังเกต ช่วงไหนเข้มเราก็เพิ่มน้ำหนักลงไป เดี๋ยวครูไปลงผมให้ชมกันต่อเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็ลงนะคะ เห็นไหมคะ ทำ เอ่อ ล็อก ล็อกข้อมือไว้ ล็อกข้อมือไว้นะคะ แล้วก็ตวัดนะคะ มีการลากแบบง่ายๆเลยนะคะ ล็อกข้อมือให้อยู่กับที่เลย แล้วก็แค่เคลื่อนไหว เอ่อ นิ้วหัวแม่มือ นิ้วชี้นะคะ ล็อกข้อมือให้อยู่กับที่ไม่ต้องเคลื่อนไหวข้อมือเลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆใส่ น้ำหนักให้เข้มขึ้นนะคะ ตรงนี้นะคะก็ลงช่วงผมลงมานะคะ เราตวัดแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ มันจะไปง่ายกว่านะคะ ล็อกข้อมือไว้ เคลื่อนแค่ มือที่เราจับดินสอนะคะ แล้วก็ตวัดนะคะ ตวัดในวงกว้าง เน้นขึ้นมาเลย ช่วง ช่วงไหนเข้มนะคะ เราก็เน้น กดน้ำหนักมือให้เข้มขึ้นมาเลยนะคะ ช่วงนี้เข้มนะคะ เดี๋ยวครูปู ช่วงตานะคะ เน้นช่วงตาขึ้นมาใหม่ นี่นะคะ ใส่ขนตา จากนั้นเราก็ลากเส้นผมนะคะ ช่วงล่างนะคะ ดูลักษณะ ทิศทางของผม ครูจะใช้ paper stump ช่วยเกลี่ยดีกว่านะคะ เพื่อให้ แสงเงานุ่มนวลขึ้นนะคะ ใช้ paper stump เกลี่ยแสงเงานะคะ ใบหน้านะคะ ให้นุ่มนวลขึ้น ช่วงไหล่ผมนะคะ จะมีเส้นผมนะคะ ลงมา บางๆนะคะ เราสังเกตรายละเอียดขนาดนั้นเลยนะคะ ต่อไป เราก็ตวัดเส้น ลากเส้นผมให้ทั่วเลยนะคะ อันนี้นะคะครูก็จะลงให้ทุกคน ได้ ดูวิธีการลากเส้นผมนะคะ ลากขึ้น อ่า ตวัดขึ้นก็ได้นะคะ ตวัดขึ้นก็ จะทำให้ ประสานกันได้นะคะ ลากเส้นขึ้นลงได้เลยนะคะ เราก็ สนุกกับการ วาดนะคะ นี่นะคะครูก็มาลงให้ทุกคนได้รับชมกัน ก็พูดซ้ำหลายครั้งนะคะ เพราะว่าวาดไปก็ <laughs> นึกไม่ออกว่าจะพูดอะไรแล้วนะคะ วาดไปพูดไปอธิบายไปนะคะ ก็ต้องขออภัยนะคะ ถ้า เอ่อ เงียบไปนานนะ <laughs> ค่ะ ครูก็ลงนะคะ ช่วงผมช่วงเสื้อนะคะ เราก็ค่อยใส่ลายลงคอแล้วก็ลงรายละเอียดลงมานะคะ ตรงนี้เราก็จะเน้นขึ้นมาหน่อยนะคะ นี่นะคะ จะเป็นลักษณะตรงนี้ก็จะเข้มนะคะเก็บรายละเอียดดวงตาเสร็จเรียบร้อยหรือยังนะคะ เดี๋ยวจะเน้นช่วงขนตาแล้วก็ขอบตาขึ้นมาใหม่นะคะนี่นะคะ ครูก็มาวาดให้ทุกคนได้รับชมกันประมาณนี้นะคะ ลงนะคะ ให้เข้มเลย ส่วนลายเสื้อนะคะ แล้วก็ค่อยเราก็ลงแสงเงานะคะ เน้นแสงเงาขึ้นมา ช่วงผมนะคะครูจะเน้นอีกหน่อยนะคะ หรือเราจะเกลี่ยด้วย paper stump จะได้เร็วนะคะ ค่ะ เราก็เกลี่ยด้วย paper stump เลยนะคะ ผมจะได้ออกมาเสร็จอย่างรวดเร็วนะคะ เกลี่ยด้วย paper stump นะคะ แล้วก็เน้นช่วงที่เข้มขึ้นมานะคะ เราผลักน้ำหนักช่วงเข้มขึ้นมาใหม่ เราจะเน้น เราได้น้ำหนักเทาแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้เราจะเน้นช่วงน้ำหนักเข้มได้ง่ายขึ้นนะคะ เราก็จะเน้นขึ้นมาเลยนะคะนี่นะคะเราช่วงนี้นะคะก็จะลบเงาออกหน่อยนึงค่ะ เก็บรายละเอียดช่วงปากหน่อยนะคะ เน้นขึ้นมานะคะ ต่อไปเราก็ใช้ยางลบนะคะ ยางลบตัดปลายนะคะ ปลายเฉียงนะคะ นี่นะคะ ลงแสงที่เป็นสีขาวขึ้นมานะคะ เราเกลี่ยด้วย paper stump ใช่ไหมคะ นี่นะคะ วิธีการวาดผมนะคะ เราก็ลงใช้ยางลบปาดอีกทีหนึ่ง ตรงเงานะคะ แสงเงาสีขาว นี่นะคะ ยางลบตัดปลายเฉียงนะคะ เราก็จะได้มีเอ่อผมจะได้มีแสงเงาขึ้นมานะคะ เราก็จะลง ตรงนี้นะคะ เน้นให้เข้มเลยนะคะ อ๋อ ขอไปค่ะ <laughs> คราวนี้ คราวนี้หักจริงเลยนะคะ ครูปูรอดมา หมายถึงรอดจากการดินสอหัก ครูปูบอกไม่หักนะคะ กดหนักเกินนะคะ เวลาลงผมนี่แบบมัน แบบมันเมามันมาก <laughs> ใช้ภาษายังไงเนี่ย คือแบบว่ามัน มันกดต้องเข้มอะไรประมาณนั้นน่ะนะ ก็เลยหักไปเลยนะคะ ขออภัยด้วยค่ะ คราวนี้เพิ่งหักครั้งแรกเลยนะคะ ในการวาดด้วยดินสอแหลมเฟี้ยวนะคะ เพราะว่าลงผมนะคะ หนักเกินไปนะคะ เอาละค่ะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย เราใช้ทิชชู่นะคะ ช่วยเกลี่ยให้ใบหน้าเรียบเนียนได้นะคะ ใช้กระดาษทิชชู่เกลี่ยนะคะ เทคนิคนะคะ เพื่อให้ใบหน้าดูเนียนสวยขึ้นมานะคะ เราใช้กระดาษทิชชู่ช่วยเกลี่ยได้นะคะ นะคะ ลงนี่นะคะ ครูก็มาวาดให้ทุกคนได้รับชมกันประมาณนี้ อย่าลืมนะคะ ใช้ยางลบตัดนะคะ ตัดปลายเฉียงนะคะ ตัดปลายเฉียง นี่นะคะ ตัดปลายเฉียง แล้วก็ลงแสงเงาขึ้นมา เอ่อ ปาดแสงเงาขึ้นมานะคะ ไม่ใช่ลงแสงเงา ปาดแสงขึ้นมานะคะ เอาละค่ะ วันนี้ครูก็มาวาดให้ทุกคนได้รับชมกันประมาณนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นแสงสว่างและแรงบันดาลใจในการวาดรูปให้กับทุกคนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมนะคะ พบกันใหม่นะคะในคลิปถัดไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝึกวาดกันนะคะ วันนี้ทำดินสอหักเลยนะคะ ดินสอแหลมเฟี้ยวหักแล้วนะคะ หลังจากรอด รอดไปหลายคลิปนะคะ <laughs> โอเคค่ะ วันนี้ก็มาวาดให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมค่ะ พบกันใหม่นะคะ ในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ